แล้วคุณจะไม่หยุดทำเลวอีกเหรอเอยมีอะไรเอแกทำพ่อฉันติดคุกฉันจะส่งคุกแกไปขายตัวที่ชายแดนคุกแกจะได้ทนทุกข์ทรมานเหมือนติดคุกไปตลอดชีวิตไงอันนี้เช็คขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอเอา้าเอ้านี่มันเช็คเปล่าเลยคะ SM: ทำไมไม่เห็นมีเขียนอะไรไว้เลยอ่ะก็คนมันกำลังจะตายจะเอาเงินไปทำอะไรคุณพชาคุณพชเพี่ช้าเคยเป็นลูกน้องเก่าของพ่อฉันช่วยไม่ได้คนโง่มันก็ต้องตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดอยู like ่แล้ว จะหนีไปไหนไปเดี๋ยวในที่สุดแกก็หนีใช่ไหมคุณนี่คุณราชาเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วคุณยังไม่หยุดทำเลวอีกเหรอยมีย ฉันจะฆจะ่าแกให้ตายตรงนี้ไปเลยด้วยซ้ำแต่มันน้อยไปแกทําพ่อฉันติดคุกฉันจะส่งพุกแกไปขายตัวที่ชายแดน<ะ>พุกแกจะได้ทนทุกทรมานเหมือนติดคุกไปตลอดชีวิตไงเอาพวกมันไปไปไป ไคุณปชาครับถ้าเสร็จงานแล้วผมขอตัวก่อนนะครับอืมเดี๋ยวฉันโอนเงินให้โทรหาลูกค้าที่ชายแดนบอกว่าเรามีผู้หญิงจะไปขายรับกราครับคุณปชา